สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมชมโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรจังหวัดปราจีนบุรี วันนี้เวลา 13:44 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีทรงนำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ประจำจังหวัดปราจีนบุรีและเป็นโรงพยาบาลนำร่องเรื่องการแพทย์แผนไทยใช้สมุนไพรบำบัดรักษาโรคมีการนวดอบประคบและฝังเข็มแปรรูปสมุนไพรไทยเป็นเวชภัณฑ์และเครื่องสำอาง จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการนวดบำบัดผู้ป่วยโดยวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศรเช่นยานอนเป็นการใช้สมุนไพรอาทิใบตองพลับพลึงว่านสาวหลงมาไว้บนร่างกายเพื่อขับพิษเหมือนการดีท็อกซ์นิทรรศการการนวดตามเส้นประธาน10การเผายาคือนำยามาเผาบนร่างกายเพื่อรักษาโรคบวมน้ำโรคท้องมารการฟื้นฟูสมรรถภาพและการดูแลมารดาหลังคลอดเช่นการอยู่ไฟนั่งถ่านเพื่อช่วยให้มดลูกเข้าที่นอกจากนี้มีการนำเสนอศาสตร์ผสมผสานระหว่างแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนปัจจุบันเช่นน้ำมันรำข้าวสกัดโดยวิธีการนาโนเทคโนโลยีพลาสเตอร์พริก ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปห้องตำรายาโบราณเป็นการรักษาแบบภูมิปัญญาไทยพร้อมกับพัฒนายาไทยให้คงอยู่อาทิยาหอมมีสรรพคุณแก้ลมท้องอืดท้องเฟ้อช่วยการไหลเวียนของโลหิตยาอุทัยแก้ร้อนในดับกระหายนอกจากนี้ยังมีตำรายาโบราณที่ได้รับบริจาคมาประมาณ700เล่มเพื่อเป็นแหล่งค้นคว้าเรียนรู้การแพทย์แผนไทยการสักยันต์ซึ่งเป็นความเชื่อว่าจะทำให้คงอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดเมตตามหานิยม จากนั้นทอดพระเนตรร้านขายยาไทยโพเงินอภัยภูเบศรโอสถที่เปิดให้บริการทั้งเจียดยาจ่ายยาตามใบสั่งยาตามตำราที่ต้องการโดยมีแพทย์แผนไทยให้คำปรึกษานอกจากนี้ยังจำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรต่างๆทั้งยาหอมยาแคปซูลสำหรับแก้อาการต่างๆและชาชงสมุนไพร นอกจากนี้ยังได้ทอดพระเนตรห้องประวัติเจ้าพระยาอภัยภูเบศรชุ่มอภัยวงศ์เป็นบุตรของเจ้าพระยาคทาธรธรณินทร์ผู้สำเร็จราชการเมืองพระตะบองที่มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่ง ในปีพุทธศักราช 2452 เจ้าพระยาอภัยภูเบศรว่าจ้างบริษัทโฮวาร์ดเอลสกินสร้างตึกเพื่อใช้เป็นที่ประทับแรมของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะเสด็จพระราชดำเนินมายังมณฑลปราจีนบุรีแต่เสด็จสวรรคตเสียก่อน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2455 ตึกหลังนี้ได้ใช้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระราชวงศ์อีกหลายพระองค์เป็นมรดกตกทอดมาถึงพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีในรัชกาลที่ 6 พระนามเดิมว่าเครือแก้วอภัยวงศ์ทรงมีศักดิ์เป็นหลานปู่ของเจ้าพระยาอภัยภูเบศรพระองค์ได้ประทานตึกหลังนี้ให้ทางราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2482 เมื่อสร้างโรงพยาบาลเสร็จได้เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีพระราชธิดามาทรงเปิดเมื่อปีพุทธศักราช 2509 พร้อมทรงรับโรงพยาบาลแห่งนี้ไว้ในพระอุปถัมภ์กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเป็นโบราณสถานของชาติซึ่งได้บูรณะตึกครั้งใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช 2537 องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพัฒนาและรณรงค์หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วันนี้นายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานประชุมคณะกรรมการพัฒนาและรณรงค์หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ 2/2557 ที่อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อพิจารณาสนับสนุนการศึกษาทดลองวิจัยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริไว้เพื่อนำผลศึกษาไปดำเนินการในพื้นที่จริงและขยายผลด้วยการสนับสนุนการนำหญ้าแฝกไปใช้ในด้านวิศวกรรมการบำบัดน้ำเสียดูดสารพิษและป้องกันการกัดเซาะของพื้นที่ชายฝั่งทะเลส่งเสริมให้เกษตรกรขยายพันธุ์หญ้าแฝกได้เองและจำหน่ายเป็นรายได้ปัจจุบันหลายหน่วยงานนำหญ้าแฝกไปใช้เป็นกำแพงป้องกันดินโคลนถล่มและการกัดเซาะตลิ่งรวมทั้งฟื้นฟูระบบนิเวศป่าไม้ ที่โรงเรียนบ้านบ่อหินตำบลเขาขาวอำเภอละงูจังหวัดสตูลนายประสงค์พิทูลกิจจาเลขาธิการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีมอบถุงยังชีพพระราชทาน 1,000 ชุดแก่ราษฎรที่ประสบภัยน้ำท่วมซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยทุกสุขของราษฎรเสมอมานอกจากนี้คณะยังได้เดินทางไปมอบสิ่งของพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลด้วยซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมเข้าสู่สภาวะปกติแล้วแต่เส้นทางสัญจรในหมู่บ้านยังคงชำรุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งดำเนินการซ่อมแซมต่อไป ประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชตลอดทั้งวันนี้มีข้าราชการคณะบุคคลและประชาชนจากหลายจังหวัดนำแจกันดอกไม้และพวงมาลัยไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพร้อมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลและโรงเรียนสมเด็จพระปิยมหาราชรมณียเขตเจ้ากรมการขนส่งทหารบกพร้อมผู้บังคับบัญชาระดับสูงและกำลังพล สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยผู้บริหารเทสโก้โลตัสและบริษัทซีพีแลนด์จำกัดมหาชนวิทยาลัยพยาบาลสภากาชาดไทยสมาคมศรีคุรุสิงห์สภาสถาบันศาสนาซิกแห่งประเทศไทยโรงเรียนกสินธรเซนต์ปีเตอร์มูลนิธิพระรัตนตรัยนายแพทย์ยุทธโพธารามิกเลขาธิการมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมคณะ นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะศิษย์เก่าโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิงเอกอัครราชทูตแคนาดาประจำประเทศไทยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาโรงเรียนแย้มสะอาดรังสิตสมาคมส่งเสริมอุตสาหกรรมไทยจีนสมาคมเศรษฐกิจไทยเมียนมาและมูลนิธิไทยสวีเดนคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ